สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพลานชัยและมวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับ หากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกไลน์พิมพ์ไลน์เสียงมวยหูก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE ID หกหกเก้าเก้า บี วาย นะครับแล้วก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ หก เก้า สอง หนึ่ง สอง นะครับหรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด หก เก้า เก้า หก หนึ่ง นะครับ ก่อนจะไปเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็มาดูที่คู่มวยของวันอาทิตย์ที่เจ็ดมีนาคม กันก่อนนะครับ สำหรับคู่เอกในรายการของวันนี้นะครับก็จะเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นไลท์เวทนะครับสนามมวยช่องเจ็ดสีจะเป็นการพบกันระหว่างเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับพบกับธนนชัยแฟร์เทคนะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ ส่วนคู่รองนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรดำไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับพบกับก้องเกียรติทอพรานสี่สิบเก้านะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ คู่ที่สองนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเอาผาดรถสวยจ่าเจตนะครับพบกับแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ ส่วนคู่เปิดหัวในรายการของวันนี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่าง ไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับพบกับณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับ ก็มาเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของมวยคู่เปิดหัวในรายการนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับพบกับณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านนะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับ ไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับหรืออันสุขุมวิทนะครับก็สายสู้ก็จะรู้กันดีนะครับสำหรับไฟพิฆาตนะครับการออกอาวุธก็หนักหน่วงรุนแรงนะครับสลับล่างสลับบนนะครับมีวินาทีทองให้เห็นอยู่ตลอดนะครับต้นต้นลุ้นน้ำนอกได้เข้าก่อนถึงตัวก่อนนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าไฟพิฆาตนะครับ ก็เคยชนะน็อกยกสามเพชรปิยะเพชรเจริญนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนธันวาคมสองห้าหกสองนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมสองห้าหกสามนะครับแล้วล่าสุดนี่ก็มาชนะน็อกยกสองยอดมนุษย์นายกเอท่าสาลานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับ ก็มาต่อที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านนะครับหรือชลวันเกียรติทรงเดชนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวัดครบเครื่องนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเตะขวาต่อยขวานะครับเหนียวแน่นนะครับนอกได้ในดีนะครับก็มีหมัดมีศอกเสริมนะครับกล้าลุยกล้าแลกกล้าสวนนะครับสำหรับการออกอาวุธก็หนักหน่วงรุนแรงและรวดเร็วนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเจ้านรงเดชทรงเดชรถบ้านนะครับ ก็เคยแพ้คะแนนให้กับเจ้าอำนาจเดชสิทธินายกมูดนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับ แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้า ฟ้าเพชรเลือดแปดริ้วนะครับ ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ แล้วล่าสุดนี้ก็มาชนะน็อกยกสี่นะครับเพชรซาอุไดมอนด์เก้าแปดนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนพฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกสามที่เวทีอตกช่องสามสิบสี่นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสร็จสีกันไปแล้วนะครับผมยังชอบไปที่ไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่ มีวินาทีทองให้เห็นอยู่ตลอดนะครับต้นๆก็น่าจะลุ้นน้ำน็อกได้นะครับเข้าตัวก่อนเห็นตัวก่อนนะครับ จะชนะณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านนะครับ ก็มาดูคู่ที่สองนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเอาผาดรถสวยจ่าเจตนะครับพบกับแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าเอาผาดรถสวยจ่าเจตนะครับหรือโอเล่สิทธินิวัฒน์นะครับก็เคยเป็นอดีตแถวหน้าศึกวันทรงชัยนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือจัดจ้านนะครับตั้งรับจับทางนะครับหลักเหลี่ยมดีการออกอาวุธก็หนักหน่วงรุนแรงและรวดเร็วนะครับมีหมัดมีศอกในระยะหวังผลได้ตลอดเวลานะครับ ส่วนฟอร์มหลังของเจ้าเอาผาด รถสวยจ่าเจตนะครับก็ เคยชนะน็อกยกสองเท้าฝั่งโค้ง เอฟ เอ Group นะครับจากเมืองลาวนะครับเมื่อวันที่สิบแปด เดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ที่ธนกรสเตเดียมนะครับแล้วก็มาชนะน็อกยกสามพยัคฆ์หลวงฟลุกบะหมี่เกียวนะครับ เมื่อวันที่สี่ เดือนกุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกสามนะครับที่หัวหมากนะครับ แล้วก็ ล่าสุดนี้มาแพ้คะแนนให้กับเจ้ารักเต็มร้อยสจวิชิตแปดริ้วนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกสามนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับ ก็มาดูที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับก็เป็นมวยเข่านะครับเข่าในเหนียวแน่นหลักเหลี่ยมดีเชิงดีนะครับเดินหน้าท้าชนมีหมัดมีศอกเสริมนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงการออกอาวุธก็หนักหน่วงรุนแรงและรวดเร็วนะครับหัวจิตหัวใจดีปอดใหญ่ปลายแรงนะครับถึงเครื่องจะติดช้านะครับได้ผลชัวร์นะครับสำหรับเจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับ ก็มาชนะคะแนนเจ้าท็อปดีแลนจากออสเตรเลียนะครับเมื่อวันที่สามสิบเดือนแปด สองห้าหกสามนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าชนะเพชรเกียรติเจริญชัยนะครับเมื่อวันที่สิบสี่เดือนสิบ สองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยอตกช่องสามสิบสี่นะครับแล้วล่าสุดนี่ก็ มาชนะคะแนนเจ้าชนะเพชรเกียรติเจริญชัยอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าแหลมสิงห์สอเดชะพันธ์นะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่การออกอาวุธก็จะ หนักหน่วงรุนแรงนะครับ แล้วก็ ถึงเครื่องจะติดช้านะครับแต่ได้ผลชัวร์นะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับสำหรับเจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับจะชนะเอาผาดรถสวยจ่าเจตนะครับ ก็มาต่อคู่ที่สามนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเพชรดำไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับพบกับก้องเกียรติทอพรานสี่สิบเก้านะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าเพชรดำไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับก็เป็นนักมวยอยู่ในเครือคนจัดนะครับอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ ก็กระดูกการผ่านมวยก็จะดูดีกว่านะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องนะครับมีหมัดมีศอกที่ออกได้รุนแรงและรวดเร็วนะครับและมีแข้งขวาที่ออกได้ หนักแรงนะครับ วงในมีไล่แขนกล้าลุยกล้าแลกกล้าสวนนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงหลักเหลี่ยมดีหัวใจหัวจิตหัวใจดีนะครับยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับ มาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าเพชรดำไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับเคยชนะคะแนนยอดขุนพลสิทธิ์แก้วประพลนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็มาแพ้น็อกยกสาม สามสิงห์ปอพีนภัสนะครับ ที่จังหวัดสงขลานะครับ ก็เป็นมวยมาแทนทั้งคู่นะครับ แล้วล่าสุดนี่ก็มาแพ้น็อกยกหนึ่งให้กับเจ้าฟาดี้คาเลสนะครับ ในศึกมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ช่องแปดนะครับโดนก้านคอแพ้น็อกไปในยกที่หนึ่งนะครับสำหรับเจ้าเพชรดำไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับ ก็มาดูที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องเกียรติทอพรานสี่สิบเก้านะครับหรือยอดเซียนตอบ้านตาลนะครับก็เคยเป็น ดีกรีแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่สิบเอ็ดนะครับก็เป็นมวยเข่าเข่าในเหนียวแน่นนะครับเดินหน้าท้าชนชวนทะเลาะหมัดเท้าเข่าศอกออกได้รุนแรงและรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ขยันออกอาวุธนะครับสำหรับเจ้าก้องเกียรติทอพรานสี่สิบเก้านะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าก้องเกียรตินะครับก็เคยชนะคะแนนเจ้ามังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับที่เวทีอตกช่องสามสิบสี่นะครับแล้วก็มาแพ้น็อก เจ้า มหามงคลววังพรมนะครับที่ เวทีอตกช่องสามสิบสี่นะครับ แล้วล่าสุดนี้ก็ มาชนะคะแนนเจ้ามหามงคลววังพรมอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้าเพชรดำไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่อยู่ในเครือทีมงานคนจัดนะครับก็ เหลี่ยมดีเชิงดีนะครับการผ่านมวยจะดูดีกว่านะครับ จะชนะก้องเกียรติทอพรานสี่สิบเก้านะครับสำหรับเจ้าเพชรดำไดมอนด์เก้าสิบแปดนะครับ ก็มาต่อคู่ที่สี่นะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับพบกับธนนชัยแฟร์เทคนะครับสำหรับคู่นี้จะมาในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับก็จะเป็นคู่ชิงแชมป์ว่างรุ่นไลท์เวทสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็มาดูที่เจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับหรือเหนือธรณีเดียเกียรติเพชรนะครับ มาแล้วครับ ไอ้แบทแมนแห่งเมืองดอกบัวนะครับเจ้าของรางวัลขวัญใจช่องเจ็ดสีคนล่าสุดนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีนะครับแก้เกมบนเวทีเก่งนะครับหลักเหลี่ยมดีเชิงดีนะครับออกอาวุธได้สวยงามเนียนตานะครับทำน้อยเหมือนทำเยอะนะครับออกอาวุธได้หลากหลายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจดียืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับก็เคยชนะคะแนนเจ้าสิบแสนเครื่องครัวเทอร์โบชาร์กนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับแล้วล่าสุดนี้ก็มาชนะคะแนนเจ้ารุ่งแสงตะวันสภาราชนะครับเมื่อวันที่หกเดือนธันวาคมสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ก็มาดูที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับธนนชัยแฟร์เทคนะครับก็เป็นคนไม่ยอมใครนะครับก็การผ่านมวยเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่านะครับเป็นมวยพันดุนะครับออกอาวุธได้รุนแรงและเร้าใจนะครับการออกอาวุธหนักหน่วงรุนแรงและรวดเร็วนะครับ มีหมัดมีศอกที่ออกได้อันตรายบูสู้ดีหัวจิตหัวใจดีนะครับกล้าลุยกล้าแลกกล้าสวนนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเจ้าธนนชัยแฟร์เทคนะครับก็ เคยแพ้คะแนนให้กับเจ้าเสกสรรอขวัญเมืองนะครับที่เวทีมวยอ้อมน้อย แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าทักษิณเล็กสจเปียกอุทัยนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับแล้วล่าสุดนี้ก็ มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองห้าหกสามนะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ สำหรับคนนี้นะครับบทเบียดปะทะวุฒิเศรษฐีกันไปแล้วนะครับผมชอบไปที่เจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่หลักเหลี่ยมดีการออกอาวุธก็จะได้หลากหลายนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับทำน้อยเหมือนทำเยอะนะครับจะชนะธนนชัยแฟร์เทคนะครับ ก็มาสรุปคู่มวยของวันอาทิตย์ที่เจ็ดมีนาคมกันอีกรอบหนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับจะชนะ ณรงเดชทรงเดชรถบ้านนะครับ คู่ที่สองนะครับ เอาผาดรถสวยจ่าเจนะครับจะแพ้แหลมสิงห์สอเดชะพันธ์นะครับ คู่ที่สามนะครับเพชรดำไดมอนด์เก้าแปดจะชนะก้องเกียรติทอพรานสี่สิบเก้านะครับ คู่ที่สี่จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับจะชนะ ธนนชัยแฟร์เทคนะครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพลานชัยและมวยหูเริงฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนของเราไว้ด้วยนะครับหากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE ID หกหกเก้าเก้า บี วาย นะครับ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศู ศูนย์ แปด แปด หก เก้า เก้า หก หนึ่ง นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทย เจ็ด สี ขอบคุณครับ